JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ฝูงงู แม้ว่าเย่เซียวจะอยู่ในระดับหลิงหยวน แต่ถ้าเขาพบกับการโจมตีจากงูสามตัวเขาอาจจะสามารถฆ่าพวกมันได้สองตัวแต่ไม่ใช่ตัวที่สามอย่างแน่นอน เขาไม่สามารถฆ่ามันได้แต่เขาไม่สามารถปล่อยให้มันอยู่ที่นั่นได้สิ่งที่เขาต้องทำคือกระแทกมันกลับและรอโอกาสที่จะฆ่ามันในภายหลัง ในความเป็นจริงทุกคนจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับงูมากกว่าสามตัวในเวลาเดียวกันพวกเขาจำเป็นต้องเผชิญหน้ามากมายนั่นเป็นสาเหตุที่พวกเขาเอาแต่ไล่งูออกไปและทำมากกว่าตัดพวกมันออกไปซึ่งใช้พลังงานไปมาก ชายสามสิบคนที่ยืนอยู่ข้างนอกเพิ่งต่อสู้กันเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงและพวกเขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า ความเหนื่อยล้าไม่ใช่สิ่งเดียวที่พวกเขาเผชิญพวกเขายังต้องทนต่อกลิ่นอันน่าสะพรึงกลัวจากงูที่ตายแล้วและหมอกพิษจากปากของพวกมันด้วย แม้ว่าพวกเขาจะเตรียมการไว้แล้วแต่ก็ยังได้รับความเสียหายสาหัส เปลี่ยน เสี่ยวมู่เฟยตะโกนหากพวกเขาไม่ผลัดกันต่อสู้กับงูพวกนั้นพวกมันคงตายในไม่ช้ามันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ สาวกทั้งสามสิบคนได้ยินเสี่ยวมู่เฟยราวกับเป็นเพลงจากสวรรค์พวกเขาถอยกลับไปทันทีและมีผู้ชายอีกสามสิบคนเข้ามาแทนที่พวกเขารีบออกไปและอยู่อย่างมั่นคงนั่นขยายพื้นที่การป้องกันสำหรับพวกเขาพวกเขาเพิ่งเริ่มต่อสู้ดังนั้นพวกเขาจึงยังคงกระตือรือร้นภายในไม่กี่วินาทีพวกเขาก็ฆ่างูไปแล้วกว่าร้อยตัว อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานคนเหล่านี้ก็หมดแรงเช่นกันพวกเขาเริ่มไล่งูออกไปแทนที่จะฆ่าพวกมันพื้นที่ป้องกันก็เล็กลงอีกครั้ง แม้ว่าการถูกงูล้อมรอบไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีนักแต่พวกมันก็ยังทนอยู่ได้สักพัก เย่เซียวมองออกไปและพบว่างูกลายเป็นมหาสมุทรสีเงินข้างนอกนั้น ในมหาสมุทรสีเงินแสงสีเงินไม่เคยหยุดส่องแสงมันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วราวกับม้าที่กำลังวิ่งเร็วที่สุดงูจำนวนนับไม่ถ้วนยังคงโจมตีแนวป้องกันทุกนาทีจะมีงูถูกสับเป็นชิ้นๆแต่มีงูมากขึ้นเรื่อยๆที่วิ่งเข้ามาอย่างไม่เกรงกลัว แสงสีเงินส่องประกายมาจากที่ไกลๆมีงูเข้ามาหาพวกเขาอีกมากมายเสียงผิวปากยังคงดังขึ้นเพื่อสั่งงู เสี่ยวมู่เฟยคิดว่าอาจมีงูนับหมื่นตัวอันที่จริงเขาคิดผิดจะต้องมีมากกว่านั้นมีงูมากกว่าหนึ่งแสนตัว เย่เซียวขมวดคิ้วและพยายามคิดถึงวิธีปฏิบัติในการจัดการกับสถานการณ์ครั้งนี้มันอันตรายอย่างยิ่งหากเขาไม่สามารถหาวิธีการได้เขาคงจะตายไปพร้อมกับคนเหล่านี้ในป่านี้ เสี่ยวมู่เฟยมีพลังมากพอที่จะหลบหนีได้ถ้าเขาโชคดีอย่างไรก็ตามหลังจากต่อสู้มาเป็นเวลานานเขาจะไม่มีความแข็งแกร่งเพียงพออีกต่อไป ในที่สุดเขาก็จะตายท่ามกลางฝูงงูในที่สุด ช่างเป็นกับดักที่เลวร้าย เย่เซียวต้องคิดถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์และเขาต้องดำเนินการโดยเร็วที่สุดเมื่อคนกว่าสามร้อยคนหมดแรงก็ไม่มีใครสามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปแม้ว่าเย่เซียวจะทำให้งูหายไปได้ด้วยตัวเองแต่ก็ไม่มีใครช่วยเขาจัดการกับศัตรูต่อไปได้ เขาต้องรีบทำเขาขมวดคิ้วและคิดอย่างหนัก ที่จริงแล้วเขาคิดวิธีหนึ่งตราบใดที่เขาบอกคนอื่นพวกเขาก็จะได้รับการปล่อยตัวจากการปราบปรามเช่นนั้น เย่เซียวไม่ค่อยรู้เรื่องงูตัวนี้มากนักเขาไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างไรก็ตามเขาบังเอิญรู้จุดอ่อนของงูตัวนี้ จุดอ่อนไม่ใช่คอแต่มันเป็นดวงตาหากตัดมันออกงูก็จะตายทันทีอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถบอกพวกเขาได้ ถ้าเขาบอกพวกเขาพวกเขาอาจสงสัยตัวตนที่แท้จริงของเขาเจ้าเป็นชายหนุ่มที่เพิ่งมาถึงโลกนี้เจ้ารู้จุดอ่อนของงูตัวนี้ได้อย่างไรนั่นเป็นคำถามที่เขาไม่รู้จะตอบยังไง เจ้ารู้เรื่องนี้จริงๆมันหมายความว่าเจ้าไม่ใช่คนใหม่ในโลกนี้หรือข้าเดาว่าเจ้าต้องการบางอย่างจากเราใช่ไหม คือเขาอาจจะฆ่าตัวตายเพราะมันสำหรับคนในนิกายที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นเมื่อพวกเขาสงสัยใครสักคนพวกเขาก็ฆ่าพวกเขาทันทีไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรชายผู้มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นศัตรูจะถูกฆ่า เย่เซียวจะไม่ทำผิดพลาดเช่นนี้อย่างไรก็ตามถ้าเขาไม่บอกพวกเขาพวกเขาทั้งหมดจะตายเมื่อพวกเขาตายแล้วเย่เซียวจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ เย่เซียวยังคงคิดถึงเรื่องนี้เขาพยายามคิดหาวิธีอื่นเพื่อช่วยพวกเขาเขาต้องการให้พวกเขารู้เกี่ยวกับความลับนี้แต่ไม่ยอมเข้าไปยุ่ง ทันใดนั้นเอ้อหัวก็โผล่หัวขึ้นมาสีเงินปรากฏเต็มสายตาเมียวมันอุทานขนบนตัวของมันลุกขึ้นยืนทั้งหมดดวงตาของมันกลมโต โอ้สวรรค์และนรกของข้าทำให้ข้ากลัวทำไมมีงูเยอะจังเกิดอะไรขึ้น อะไรนะเย่เซียวขมวดคิ้วขณะมองดูแมวเขาพูดว่าโอ้เจ้ากลัวเหรอเจ้าเจ้าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่ไม่มีใครเทียบได้หรือเจ้าจะกลัวสัตว์ร้ายเช่นนี้ได้อย่างไร เอ้อหัวกลอกตาขึ้นและลูบหนวดของมัน มันตัดสินใจที่จะเพิกเฉยต่อเย่เซียวโดยสิ้นเชิง จากนั้นหูทั้งสองข้างก็สะบัดเหมียวข้าเห็นอะไรลูกแมวสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ เกล็ดงูพวกนั้นมีเกล็ดมันอร่อยเหมือนปลาหรือดูตาช่างของพวกเขาสิมันสะบัดหูตลอดเวลาขณะถูหนวดมันไม่สามารถตัดสินใจได้ข้าควรจะลองดูไหม จะเป็นยังไงถ้าพวกมันอร่อยมากมีเยอะมากนั่นควรจะกินพอแล้ว ข้ายังไม่ได้สัมผัสกับอาหารดีๆสักมื้อเลยหลังจากติดตามเจ้านายผู้ขัดสนคนนี้ข้าจะทิ้งโอกาสเช่นนี้ได้อย่างไรเอ้อหัวหยุดกรงเล็บของมัน มันจมอยู่กับความคิดทันใดนั้นมันก็ลูบหนวดของมันอีกครั้ง ตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบหกความประหลาดใจข้อเสนอแนะ ยิง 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 งูบนต้นไม้เริ่มโจมตีแล้ว ประการแรกพวกผู้ชายจำเป็นต้องป้องกันการโจมตีจากภาคพื้นดินและตอนนี้พวกเขาก็ต้องป้องกันการโจมตีจากท้องฟ้าด้วยสิ่งต่างๆแย่ลงสำหรับคนในวังจันทราเย็นในครั้งนี้ตอนนี้ทุกคนอยู่ในความสับสนวุ่นวายพวกเขาคงจะสูญเสียมันไป เสี่ยวมู่เฟยตะโกนเสียงดังและชายสามสิบคนในฝูงชนก็กระโดดขึ้นสูงในทันทีพวกเขาเตรียมตัวมาเป็นเวลานานดาบของพวกเขาเริ่มเรืองแสงและปกป้องคนอื่นๆจากการโจมตีบนท้องฟ้ามีสาวกอีกหลายสิบคนที่เฝ้าดูพื้นและกวาดล้างงูตัวอื่นๆบนพื้นโดยเร็วที่สุด งูได้บังคับให้คนสองกลุ่มต่อสู้กันศึกหนักมาก เย่เซียวรู้สึกกังวลมีชายหนึ่งร้อยยี่สิบคนจากสามร้อยหกสิบคนเข้าร่วมการต่อสู้ยังไม่มีใครเสียชีวิตอย่างไรก็ตามเมื่อมันดำเนินต่อไปจะต้องมีคนตายอย่างแน่นอน เย่เซียวรู้จุดอ่อนของงูแต่นั่นคือทั้งหมดที่เขารู้เสี่ยวมู่เฟยรู้มากกว่าเย่เซียวเกี่ยวกับงูแต่ก็ไม่ใช่งูที่สำคัญที่สุดเท่านั้นเย่เซียวกังวลและเขารู้ว่านี่เป็นเรื่องเร่งด่วนเขาคิดไม่ออกว่าจะแสดงจุดอ่อนของงูได้อย่างไร ขณะเดียวกันเขารู้สึกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวบนหน้าอกของเขาเขามองไปที่มันและเห็นว่าเออหัวตื่นเต้นมากตอนนี้ดูไม่น่ากลัวเลยเขารู้ว่าต้องทำอะไรตอนนี้เขาเอื้อมมือไปคว้าส่วนหนึ่งของร่างงู เย่เซียวไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับงูขนทองเกล็ดเงินแต่เมื่อมีคนโดนงูพวกเขามักจะตีคอของมัน เขาจับงูที่คอของมันแต่งูยังไม่ตายแม้ว่าจะสูญเสียส่วนอื่นของร่างกายไปแล้วก็ตามมันยังคงบิดตัวแต่ไม่สามารถโจมตีได้ขณะที่คอของมันถูกคว้าไว้ จากนั้นเย่เซียวก็วางงูลงบนพื้น เสี่ยวมู่เฟยขมวดคิ้วและมองดูเขาเขาไม่พอใจกับเรื่องนั้นเราทุกคนต่อสู้อย่างหนักเพื่อชีวิตของเจ้าและเจ้ากำลังเล่นกับงูที่นี่เป็นการดีถ้าเจ้าช่วยข้าบางส่วนแต่เจ้าก็แค่เล่นกับงูที่ตายแล้ว เขาไม่มีเวลาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการต่อสู้เวลาบินไปเขาแค่แกล้งทำเป็นไม่เห็นเขา เอ้อหัวเห็นสิ่งที่เย่เซียวทำมันรู้ว่าเขาต้องการอะไรทันทีก่อนที่เย่เซียวจะพูดอะไรเอ้อหัวก็เดินไปเหนืองูตัวนั้นอย่างตั้งใจและพลิกงูตัวนั้นด้วยกรงเล็บ งูได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่มันก็ยังคงส่งเสียงฟู่และจ้องไปที่เอ้อหัวอย่างดุเดือด เอ้อหัวรู้สึกโกรธเจ้างูโง่ตัวน้อยกล้าดียังไงมามองข้าแบบนั้นเจ้ามันก็แค่งูที่กำลังจะตายเอ้อหัวเปิดปากและกัดงูอย่างดุเดือด แน่นอนว่าแมวชนะเอ้อหัวกัดหวงหวูแล้วกระทืบแตกมันกัดหัวแล้วเคี้ยวแล้วกลืนลงไปโดยไม่ลังเล เจ้าแมวโง่ทำไมเจ้าถึงโง่ขนาดนี้เย่เซียวรู้สึกตกใจเขาพยายามเปิดปากของมันเจ้าโง่เขลามันเป็นงูพิษ เอ้อหัวกลอกตาและเลียริมฝีปากใบหน้าที่มีขนยาวของมันเต็มไปด้วยความเฉยเมย มันคิดโอ้เจ้านายของข้าช่างเป็นคนโง่เขลาแม้เจ้าจะรู้ว่าสิ่งนี้มีพิษและแน่นอนข้าก็รู้เหมือนกันถ้ากลัวพิษงูแล้วข้าจะกินมันไหมถ้าไม่อยากให้ข้าโดนวางยาอย่าให้ข้าต้องสู้กับงูโง่นั่นนะคนของข้าข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้าติดตามคนงี่เง่าขนาดนี้ อืมรสชาติของงู ชั่วครู่ต่อมามันก็เลียริมฝีปากครั้งแล้วครั้งเล่าหูทั้งสองข้างของมันลุกขึ้นและสะบัดดวงตาของมันเหมือนกับแสงไฟฉายสองดวงที่สว่างขึ้น โอ้สวรรค์ที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากงูตัวนี้เต็มไปด้วยสารอาหารมันดูน่าขนลุกแต่อร่อย เมื่อมันมองไปรอบๆงูจำนวนมหาศาลดวงตาของมันก็สว่างขึ้นมีน้ำลายยาวปรากฏบนปากของมัน งูหางกระดิ่งสีทองเกล็ดเงินเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีพิษมากที่สุดในอาณาจักรชิงหยุนพวกมันสามารถพบได้ในป่าสนมืดแห่งนี้เท่านั้นใครบางคนพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มมันคือเสี่ยวมู่เฟย ในบรรดาสัตว์ร้ายทั้งหมดในอาณาจักรชิงหยุนงูตัวนี้ยังห่างไกลจากขั้นสูงสุดในความเป็นจริงมันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามพิษที่มันมีอยู่ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของสัตว์มีพิษอันดับต้นๆใครก็ตามที่ได้รับพิษจากมันจะตายอย่างแน่นอนแม้แต่ผู้ฝึกตนขั้นเต๋าหยวนก็ไม่สามารถรอดจากพิษของมันได้งูเป็นเพียงสัตว์ร้ายระดับที่สามนั่นหมายความว่ามันอ่อนแอเสี่ยวมู่เฟยเฝ้าดูงูในขณะที่เขาพูด เหล่าสาวกฟังเขาขณะต่อสู้กับงู เจ้าอาจไม่ใช่ผู้ฝึกตนที่โดดเด่นแต่อย่างน้อยเจ้าก็อยู่เหนือระดับเมืองหยวนอย่างน้อยพวกเจ้าแต่ละคนสามารถจัดการกับสัตว์ร้ายระดับหกได้อย่างง่ายดายการฆ่างูตัวนี้ควรจะเป็นเค้กชิ้นหนึ่ง เซียวมู่เฟยฟังดูหนักใจแต่เขาให้กำลังใจคนของเขา ตอนนี้เรามีพี่น้องมากกว่าสามร้อยคนที่นี่แม้ว่าเราจะต้องจัดการกับงูนับแสนตัวแต่เราแต่ละคนก็ต้องฆ่าแค่ประมาณ สามพัน ตัวเท่านั้น เซียวมู่เฟยกล่าวต่อว่าเราเปลี่ยนมาต่อต้านงูไปเรื่อยๆดังนั้นเราจึงมีเวลาพักผ่อนเราได้ฝึกฝนมาทั้งชีวิตนี่เป็นแค่งูโง่ๆเจ้าคิดว่าเราไม่สามารถรับมือกับมันได้จริงๆหรือไม่ ลูกศิษย์ทุกคนได้รับแรงบันดาลใจ ถูกต้องมีงูมากมายจริงๆแต่ข้าต้องฆ่า สามพัน ตัวให้ได้แค่แกว่งดาบ สามพัน ครั้งนั่นเป็นเรื่องง่ายเราทำมากกว่านั้นทุกวันในทางปฏิบัติ ทันใดนั้นทุกคนก็ตื่นเต้นกันมากดาบของพวกเขาสว่างขึ้นเคลื่อนที่เร็วขึ้นและเร็วขึ้นภายในเวลาไม่นานพื้นที่ป้องกันก็ขยายกว้างออกไปหนึ่งร้อยเมตรพวกเขาเริ่มส่งเสียงเชียร์เมื่อสิ่งต่างๆดีขึ้นในที่สุด เย่เซียวขมวดคิ้วเขาขยับเข้ามาใกล้เสี่ยวมู่เฟยและพูดเบาๆว่าอาวุโสเสี่ยวข้าเกรงว่าจะมีบางอย่างผิดปกติข้าไม่คิดว่างูเหล่านี้จะจัดการง่ายๆแบบนี้ เสี่ยวมู่เฟยขมวดคิ้วและพูดว่าหืมทำไม เย่เซียวพูดด้วยเสียงต่ำข้ากำลังสังเกตงูและคว้าตัวหนึ่งเพื่อตรวจสอบร่างกายของมัน มันง่ายที่จะจัดการเมื่อมันเป็นเพียงงูตัวเดียวแม้ว่าข้าจะสามารถฆ่ามันได้อย่างง่ายดายสิ่งที่ข้าต้องทำคือพยายามทำให้ดีที่สุดไม่ให้ถูกวางยาพิษแต่เกล็ดนั้นแข็งอย่างไม่น่าเชื่อหากตัดมันต่อไปมันจะกินพลังงานมากกว่าที่เราหาได้ มันจะเหนื่อยง่ายแม้ว่าเราจะผลัดกันต่อสู้เราก็อาจจะยังไม่ถูกพิษสามารถเคลียร์มันได้นอกจากนั้นมันจะทำลายอาวุธของเราในที่สุดถ้าเราตายเพราะอาวุธหายไปนั่นจะน่าเสียดายมาก ตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดดวงตาสีทองคือจุดอ่อน เสี่ยวมู่เฟยค่อนข้างมีประสบการณ์แน่นอนเขารู้ว่าเย่เซียวพูดอะไรอย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องเร่งด่วนเขาต้องให้กำลังใจคนของเขาดังนั้นเขาจึงไม่บอกปัญหาให้พวกเขาทราบเขาได้ยินสิ่งที่เย่เซียวพูดและรู้ว่าเย่เซียวต้องคิดหาทางจัดการกับสถานการณ์นี้ดวงตาของเขาเป็นประกายและพูดว่าแล้วเจ้ามีความคิดอะไรบ้าง เย่เซียวกล่าวว่าข้าได้ตรวจสอบงูก่อนหน้านี้เช่นเดียวกับงูอื่นๆคอเป็นจุดอ่อนของมันแต่ไม่ใช่ที่ทำให้งูถึงชีวิต เสี่ยวมู่เฟยกล่าวว่าถูกต้องนั่นไม่สามารถทำให้มันตายได้ อืมเราสามารถจำกัดมันได้โดยการโจมตีคอของมันแต่ไม่สามารถฆ่ามันได้ ข้ายังใหม่กับโลกนี้ข้าแทบไม่รู้เรื่องสัตว์ที่นี่มากนักอย่างไรก็ตามข้ารู้อยู่อย่างหนึ่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีจุดอ่อนที่สามารถนำไปสู่ความตายได้ตราบใดที่เราพบจุดอ่อนนี้มันก็จะจะฆ่ามันง่ายกว่ามากเยเสี่ยวพูดด้วยเสียงต่ำ อสรพิษขนทองเกล็ดเงินต้องมีจุดอ่อนร้ายแรงนั่นคือกุญแจสำคัญที่เราต้องหาให้เร็วที่สุด ข้าแค่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน เขากล่าวต่อว่าบางทีเราอาจขอให้คนของเราทดสอบโดยการโจมตีงูตามส่วนต่างๆของร่างกาย หากเราพบจุดอ่อนนั้นเย่เซียวได้แสดงประเด็นของเขาอย่างชัดเจนเพียงพอ เสี่ยวมู่เฟยเป็นคนฉลาดเขารู้ว่าเย่เซียวหมายถึงอะไรอย่างแน่นอน ถูกต้องแล้วงูตัวนี้มีพิษร้ายแรงแต่ก็แทบจะไม่ปรากฏให้เห็นเลยข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ตัวนี้มีขนาดเล็กมาก ตอนนี้มีงูตัวนี้จำนวนนับไม่ถ้วน ดังนั้นพวกเขาจึงมีผู้ทดลองมากมาย งูนั้นอันตรายแต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นการค้นหาจุดอ่อนร้ายแรงของมันไม่น่าจะเป็นปัญหาหากพวกเขาสามารถคิดได้ว่าจะต้องตัดงูที่ไหนเพื่อฆ่ามันอย่างง่ายดายพวกเขาก็จะสามารถอยู่รอดได้เร็วกว่านี้ถึงสิบเท่า เสี่ยวมู่เฟยเข้าใจ ดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับและออกคำสั่งลองโจมตีงูตามส่วนต่างๆเช่นคอหางหัวและอื่นๆผู้ฝึกตนระดับเมืองหยวนระดับแปดหลายคนตอบและกลับไปต่อสู้ ดาบของพวกเขาเคลื่อนไหวด้วยแสงเย็นงูสองสามตัวถูกฆ่าตายอย่างไรก็ตามเย่เซียวรีบเร่งเร้าผู้อาวุโสเซียวข้ากลัวว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปบอกพวกเขาให้ดำเนินการเร็วขึ้น เซียวมู่เฟยยังสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติงูดูเหมือนตัวใหญ่กว่าเดิมสองเท่า งูที่ปรากฏตัวก่อนหน้านี้มีน้ำหนักประมาณสองกิโลกรัมต่อตัวแต่งูที่พวกเขากำลังต่อสู้อยู่ตอนนี้มีน้ำหนักประมาณสี่กิโลกรัมบางตัวมีน้ำหนักมากกว่าห้ากิโลกรัมด้วยซ้ำงูที่ใหญ่กว่านั้นไม่ใช่แค่มีขนาดที่ใหญ่กว่าเท่านั้นพวกมันแข็งแกร่งขึ้นการตัดพวกมันออกเป็นชิ้นๆจะต้องใช้พลังงานมากขึ้นในตอนนี้ ตอนนี้มันเริ่มยากขึ้นแล้วเหล่าสาวกล้วนก้าวถอยหลังจู่ๆก็มีเสียงแตกดังขึ้นชายคนหนึ่งฟันงูด้วยดาบของเขางูเจ็บและถูกตีแต่ก็ไม่ตาย ดาบแตกออกเป็นสองส่วน ผู้ชายคนนั้นตอบสนองอย่างรวดเร็วเขาหันหลังกลับและจากไปทันทีและมีชายอีกคนเข้ามาแทนที่เพื่อต่อสู้ต่อไป อย่างไรก็ตามขณะที่ชายคนนั้นใช้เวลาวิ่งไปอุดช่องว่างก็มีคนอื่นๆอีกสองสามคนร้องอุทานงูพิษกัดคนเกือบเจ็ดคนเสียชีวิต เสี่ยวมู่เฟยดูเศร้าโศกเขาเฝ้าดูคนของเขาต่อสู้กับงูเย่เซียวกำลังดูอยู่ด้วยเขาหวังว่าจะมีคนรู้ความลับในจุดอ่อนนั้นในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะฆ่างูได้หลายร้อยตัวภายในระยะเวลาอันสั้น แต่ก็ไม่มีใครเคยลองใช้งูชนิดนี้เลย ในด้านหนึ่งงูจะพยายามปกป้องจุดอ่อนของพวกมันอย่างแน่นอนในทางกลับกันไม่มีผู้ชายคนไหนคิดถึงเรื่องดวงตาเลย เซียวมู่เฟยเหงื่อออกมากเขารู้ว่าคนของเขาเหนื่อยที่สำคัญที่สุดคือบางคนเสียชีวิตหากมีคนตายกันมากขึ้นผู้ชายเหล่านั้นจะต้องหวาดกลัว หากสิ่งต่างๆไม่ดีขึ้นพวกเขาทั้งหมดจะต้องตายในที่สุด เสี่ยวมู่เฟยรู้สึกหงุดหงิดและไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรทันใดนั้นเขาได้ยินเย่ชงเซียวพึมพำว่าเป็นไปไม่ได้เราลองทุกส่วนของงูแล้วพวกมันต้องมีจุดอ่อนร้ายแรงใช่ไหมงูเห่าทองเกล็ดเงินเป็นสัตว์ที่สมบูรณ์แบบหรือเปล่าเกล็ดเงินปกป้องร่างกายงูเห่าทองเดี๋ยวก่อนหากมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ได้พยายามโจมตีก็ต้องเป็นดวงตา ดวงตาของเสี่ยวมู่เฟยเป็นประกายเขาตะโกนอย่างเร่งรีบตีดวงตาดวงตานั่นคือจุดอ่อน เขาตะโกนซ้ำแล้วซ้ำอีกผู้ฝึกตนระดับเมืองหยวนสองสามคนกระโดดขึ้นสูงและแกว่งดาบยาวของพวกเขาด้วยแสงเย็นยิงยิงยิง ทันใดนั้นงูหลายสิบตัวที่บินอยู่ในอากาศก็โดนเข้าที่ดวงตาพวกมันทั้งหมดล้มลงกับพื้น ของเหลวสีเขียวไหลออกมาจากกระดูกที่หักเมื่อซากงูได้รับความเสียหายงูก็ตายทันทีนั่นมีประสิทธิภาพงูไม่กระตุกด้วยซ้ำ ตีดวงตา ทุกคนได้ยินมันพวกเขาตื่นเต้นอีกครั้งพวกเขาไม่ได้ต่อสู้อย่างหนักอีกต่อไปสิ่งที่พวกเขาทำคือหลบไปและตัดคองอูบนหัวของงูหลังจากนั้นไม่นานงูที่ตายแล้วก็กองรวมกันอยู่บนพื้น ร่างของงูนั้นสูงประมาณหนึ่งเมตรบนพื้นมีงูตายอยู่บนนั้นมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้พวกเขาพบจุดอ่อนร้ายแรงของงูแล้วสิ่งต่างๆก็ง่ายขึ้นคนเหล่านั้นล้วนอยู่เหนือระดับเมืองหยวนพวกเขาฆ่างูเหมือนตัดหญ้า เสี่ยวมู่เฟยรู้สึกโล่งใจเขาตะโกนแล้วพยายามกวาดล้างงูที่ตายแล้ว งูตายแล้วแต่พิษยังอยู่ในตัวพวกมันใครก็ตามที่สัมผัสพิษจะต้องตายอย่างแน่นอนพวกเขาต่อสู้กันอย่างหนักและไม่มีเวลาจัดการกับศพเนื่องจากการต่อสู้อยู่เคียงข้างพวกเขาอย่างปลอดภัยเขาจึงตัดสินใจทำความสะอาดงูด้วยตัวเอง นั่นเป็นสิ่งที่ดีเอ้อหัวกระโดดไปมาระหว่างขาของเย่เซียวด้วยความกังวลเรื่องงู ตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบแปดราชางู เย่เซียวเห็นเสี่ยวมู่เฟยกำลังทำความสะอาดงู ดังนั้นเขาจึงพูดว่าอาวุโสเสี่ยว เจ้ามีความสำคัญเกินกว่าจะทำสิ่งนี้ให้ข้าช่วยเธอ เจ้ามีกลุ่มคนที่จะเป็นผู้นำเขาแซงทำเป็นถ่อมตัวและซื่อสัตย์เขาพูดว่าข้าอ่อนแอข้าสู้ไม่ไหวข้าเฝ้าดูพวกเจ้าอยู่ที่นี่และทำอะไรไม่ได้เลย มันทำให้ข้ารู้สึกแย่ข้าแค่ต้องระวังพิษเมื่อต้องรับมือกับงูตายข้าทำได้ขอข้าทำอะไรหน่อยเถอะ เสี่ยวมู่เฟยคิดอยู่พักหนึ่งและเห็นด้วยกับมันเขาควรจับตาดูการต่อสู้ให้ดีกว่านี้เผื่อว่ามีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น ชงเซียวขอโอกาสในการจัดการช่างเป็นคนดีจริงๆเขาจับงูที่ตายแล้วเพราะเขาต้องการหาจุดอ่อนของมันข้าเข้าใจเขาผิดมีเหตุผลที่เขาต้องการช่วยสิ่งที่เขาต้องการคือระวังอย่าให้ถูกวางยาพิษนั่นควรจะปลอดภัย เขาพยักหน้าและพูดว่าเอาล่ะข้าจะปล่อยให้เจ้าจัดการงูตายแล้วแต่พิษยังคงอยู่แค่ระวังไว้นอกจากนั้นเจ้าต้องไม่ไปไกลอยู่ภายในขอบเขตการป้องกันของเรา เย่เซียวสัญญาแล้วเดินจากไปเขาสื่อสารกับเอ้อหัวด้วยใจว่าเอ้อหัวเจ้าต้องการงูไหม เหมียว รสชาติดีไหม เหมียว มันมีประโยชน์เหรอ เหมียว จริงหรือ เหมียวเหมียว เย่เซียวเข้าใจแล้วเขาเดินไปที่เขตแดนของแนวรับแต่ไม่ได้ละทิ้งจากนั้นเขาก็เริ่มจัดการกับร่างของงูเขาเอื้อมมือไปจับกองงูแล้วโยนมันให้สูงไปไกลไม่มีใครสังเกตเห็นว่าก่อนที่งูจะถูกโยนทิ้งไปร่างของงูบางตัวก็หายไปเมื่อร่างของงูบินออกมาก็ยากที่จะสังเกตว่ามีกี่ตัว ในความเป็นจริงมีศพงูหายไปหลายตัว แมวขาวตัวน้อยเดินตามหลังเขาไปมันเดินไปรอบๆเหมือนไม่ทำอะไรเลยแต่จริงๆแล้วมันกำลังกินงูอยู่ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ นั่นก็สมเหตุสมผลใครจะคิดว่าแมวตัวเล็กท้องใหญ่ขนาดนี้บางทีเอ้อหัวอาจเป็นราชาท้องที่ไม่มีใครเทียบได้ในจักรวาล เย่เซียวรีบทำความสะอาดศพรอบๆแนวป้องกันจากนั้นพบว่ามีงูที่ตายแล้วกองรวมกันอยู่อีก กองงูที่ตายแล้วเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่าคนเหล่านั้นฆ่างูได้เร็วขึ้นมากเมื่อพวกเขาคิดว่าพวกเขาควรจะตีงู เย่เซียวคอยทำความสะอาดงูที่ตายแล้วเร็วขึ้นและเร็วขึ้น เสี่ยวมู่เฟยรีตามองเย่เซียวเป็นครั้งคราวเขาไม่ได้ดูเขาเลยเขาแค่ไม่อยากให้เย่เซียวได้รับพิษเขาจะเข้าไปช่วยเย่เซียวถ้าเขาเงอะงะอย่างไรก็ตามเมื่อเขาพบว่าเย่เซียวกำลังทำความสะอาดงูได้อย่างมีประสิทธิภาพเขาก็อดไม่ได้ที่จะชมเชยเขา เย่เฉียวเป็นศิษย์ที่ดีเขาไม่กลัวความยากลำบากหรือความเหนื่อยล้าเขาแค่ทำงานต่อไป เด็กดีเขาสงบและมั่นคงในความสับสนวุ่นวายเช่นนี้และเขาฉลาดและมีจิตใจเฉียบแหลมในที่สุดเขาก็จะกลายเป็นบุคคลสำคัญของวังจันทราเย็น เย่เซียวพอใจมีงูตายนับหมื่นตัวในอวกาศแล้ว เอ้อหัวชอบมันนั่นหมายความว่าข้าควรจะรับให้ได้มากที่สุดสิ่งที่เอ้อหัวชอบต้องเป็นสิ่งที่พิเศษอย่างแน่นอนนั่นคือเหตุผลที่เขาเก็บงูไว้ในช่องว่างอวกาศของเขา ในขณะที่ผู้คนในวังจันทราเย็นกำลังชนะการต่อสู้อากาศก็มีกลิ่นแปลกๆขึ้นมาทันทีมีบางอย่างเกิดขึ้นเสียงนกหวีดหยุดลงแล้ว งูยังคงเคลื่อนไหวอย่างกระสับกระส่ายลำแสงสีเงินกำลังเข้ามาใกล้พวกเขานั่นสว่างกว่าแสงสีเงินจากงูมาก มันเหมือนกับพระจันทร์สีเงินสาดแสงมาที่พวกเขาแสงเริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเห็นได้ชัดว่ากองกำลังหลักของอสรพิษขนทองเกล็ดเงินกำลังเข้ามาแล้ว ท่ามกลางทะเลแสงสีเงินมีแสงสีทองเล็กน้อยเคลื่อนเข้ามาหาพวกเขาราวกับราชาเสด็จมาในเมือง งูทั้งหลายก้มศีรษะลง ราชางูราชาของพวกเขามาแล้วเสี่ยวมู่เฟยตกตะลึงเขากำลังตัวสั่นเขากลับมารุนแรงอีกครั้งราชางูดวงตาสีทองเกล็ดเงินในตำนานกำลังมาหาพวกเขาหรือเปล่า มีบางอย่างที่เสี่ยวมู่เฟยไม่ได้บอกเกี่ยวกับงูก่อนหน้านี้งูดวงตาสีทองเกล็ดเงินแม้ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายระดับสามแต่เกล็ดก็เป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดที่พวกมันมีนี่เป็นสิ่งที่จะทำให้พวกผู้ฝึกตนสูญเสียความกล้าหาญ ดังนั้นเขาจึงไม่บอกคนอื่นๆนอกจากนี้งูที่ใหญ่กว่านั้นจริงๆแล้วยังเป็นสัตว์ระดับสี่อีกด้วยตัวที่เล็กกว่านั้นมีระดับสามหรือต่ำกว่ามันขึ้นอยู่กับอายุของพวกเขา งูที่พวกเขากำลังต่อสู้กันครั้งสุดท้ายนั้นล้วนมีระดับประมาณเจ็ดเท่านั้นเสี่ยวมู่เฟยรับรู้สิ่งนี้ด้วยสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในชีวิตของเขา ราชางูที่ทำให้งูตัวอื่นก้มหัวจะต้องมีระดับประมาณแปดนั่นมันแย่มากมันอาจจะถึงระดับเก้าก็ได้ นั่นเป็นสัตว์ร้ายที่ผู้ฝึกตนส่วนใหญ่จะวิ่งหนีจากอาณาจักรชิงหยุนอย่างน้อยก็ไม่มีใครสามารถจัดการกับมันได้ ด้วยเหตุนี้ชายที่ส่งเสียงผิวปากจึงจากไปเขาคงสังเกตเห็นการปรากฏตัวของราชางูแล้วเขาไม่เคยคิดเลยว่านี่จะดึงราชางูออกมาได้เขาอาจจะถูกฆ่าเหมือนกันถ้าเขาไม่ออกไปทันเวลา เห็นได้ชัดว่าเขาคิดว่าคนของวังจันทราเย็นที่นี่จะต้องตายอย่างแน่นอน เมื่อราชางูมาถึงงูก็โจมตีอย่างรุนแรงมากขึ้น แม้ว่าคนเหล่านั้นจะรู้จุดอ่อนของงูแล้วแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะพวกมันทั้งหมดได้ในเวลาอันสั้นขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปมีชายจำนวนมากเสียชีวิตผู้คนต่างกรีดร้องอย่างเจ็บปวดมีชายยี่สิบคนเสียชีวิตจากการถูกงูกัด มีคนถูกกัดแต่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาก็รีบวิ่งเข้าไปในฝูงงูเพื่อฆ่าให้ได้มากที่สุดงูหลายร้อยตัวถูกฟันเป็นชิ้นๆก่อนเขาจะหายใจไม่ออกเมื่อเขาตายในที่สุดร่างของเขาก็กลายเป็นเพียงกองกระดูก สักพักกระดูกก็หายไป ในที่สุดเขาก็กลายเป็นขี้เถ้าและบินขึ้นไปในอากาศอย่างไร้ร่องรอย เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ